สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่แวะมาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวไม่มีสักเม็ดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็แนวทางก็มีขึ้นมีลงจ้ะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะเมื่องวดที่ผ่านมาเขาก็มาสองนอยแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะวันนี้ไม่มาสักเม็ดเลยจ้ะเม็ดเดียวก็ไม่มาจริงๆจ้ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อในงวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะว่าแอดยีนพารวยจะพารูดตัวไหนนะคะ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้าแอดยีนก็รูดมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะพามารูดซ้ำนะจ๊ะรูดซ้ำจะพี่น้องจ๋าไม่มาใช่ไหมเมื่อวาน สี่ไม่มาใช่ไหมวันนี้ขอรูดอีกสักวันหนึ่งนะสี่เนาะ ก็รูดมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เด่นสี่รูดสี่นะคะงวดวันที่ยี่สิบสี่เดือนสี่ปีหกสี่นะคะหนึ่งเม็ดเดียวนะคะแนวทางฮานอย สามนอยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ต้องมานอยใดนอยหนึ่งนะเนาะพี่น้องเนาะไม่แน่พิเศษอัดมากก่อนจะพี่พี่น้องจ๋าพิเศษ ปกติ วี ไอ พี จ้าก็ รอรุ้นพร้อมๆกันนะคะวันนี้ขอรูดสี่วันหนึ่ง ชอบตามตูดมาติดๆเนาะวันนี้ก็ตามอีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ ก็จะติ๊กตัวที่เน้นชอบไว้ให้นะคะก็ เด่นสี่รูดสี่เน้นรูดนะคะเน้นรูดจะเน้นรูดถ้าตัวเด่นมา วิ่งได้รูดได้จะตัวเดียวไม่ต้องไล่ตัวจ้ะ ตัวเด่นมาก็วิ่งได้รูดได้ ก็โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็ตัวที่ชอบนะคะก็จะมีสี่สี่จ้า สี่เจ็ดสี่แปดจ้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ก็สี่ห้านะจ๊ะ ก็ตัวที่ไม่ได้ติ๊กเน้นไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะก็มีสิทธิ์มาทุกคู่นะคะก็สี่เก้าอีกคู่หนึ่งเนาะที่สำคัญคือเน้นรูดจะเน้นรูดนะคะถ้าตัวเด่นมารับรองถึงเส้นชัยยังปลอดภัยนะจ๊ะ เน้นรูดนะคะเม็ดเดียวคือให้เม็ดเดียวตัวนี้นะคะสี่เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะอันนี้คือแอดยีนพารวยรูดให้ แล้วก็ติ๊กตัวที่ชอบให้นะคะก็ ดีไม่ดีอาจจะมาตัวที่ไม่ได้ติ๊กก็ได้นะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยจ้าสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีจ้า